Two hearts
ค่ะ สำหรับน้องนะคะ ได้ยินไหมคะ
repeating the same The joys and sorrows etched in both hearts, but perhaps time can forget. Occasionally
เด็กกินเยอะคนนี้
เป็นของ
ใกล้จะไปอยู่ที่อื่นแล้วจ้า เขาจะทิ้งเราไปแล้วจ้า เขาไม่ได้รักเราอ่ะ
ตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่นี่น่ารักสุดๆ เลย
โอเค ก็น้องน้ำฝนก็เป็นคนที่มีความสามารถมากๆ แล้วก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งที่ให้อะไรไปน้องก็รับ น้องก็รับทุกอย่างรับได้ แล้วก็น้องเชื่อฟัง คุยกันรู้เรื่อง ก็ขอให้น้องนะ ไปเติบโตในหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็ก้าวหน้าเร็วๆ นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ก็ดีใจลูกนะว่าหนึ่งในกลุ่มไหมนะคะ ในกลุ่มไหมนะถือว่าเป็นลูกได้เลยแหละนะคะ ว่าได้ทำงานร่วมกับเด็ก แล้วก็ตัวเองเป็นคนเก่งมาก เก่งนะคะ แต่ว่านั่นแหละ ถ้าอยู่วัดก็ต้องเผื่อแผ่ด้วยนะลูกนะ ประมาณนั้น แล้วให้โชคดีกับที่ทำงานใหม่นะลูกนะ
น้องน้ำฝนปีใหม่นะคะ ถามสำหรับพี่ปีใหม่นะคะ ก็คือน้องน้ำฝนนะก็เป็นน้องที่มีความสามารถในการทำงานนะคะ พี่ใหม่เชื่อว่าเวลาน้องไปในที่ทำงานใหม่อะ น้องก็ใช้ความสามารถตรงเนี้ยได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นน้องสามารถที่จะอยู่แล้วก็ปรับตัวเข้ากับที่ทำงานใหม่ได้เร็วนะคะ พี่ใหม่ก็ขอให้น้องไปเติบโตในหน้าที่ที่สูงขึ้นนะคะ ค่ะ
ยินดีนะ พี่ยินดีมากๆ ที่ว่าน้องได้ไปเติบโตในหน้าที่การงาน เพราะว่าน้องมัน พี่เชื่อว่าน้องมันเข้ากับคนได้ง่าย เพราะว่าน้องมันเป็นคนที่จริงใจ เสียงดังฟังชัด เข้ากับคนง่าย กินง่าย อยู่ง่าย นอนง่าย ก็ขอให้น้องโชคดีนะคะ
Hello <laughs> มันเร็วไปพี่ว่านะ เพราะว่าช่วงระยะเวลาที่มาอยู่กันมันยังไม่แบบไม่อะไรได้มากมาย แต่จากที่ผ่านมาก็คือเหมือนที่พี่ๆ ทุกคนพูด คือน้องเป็นคนเก่ง แล้วก็น้องเป็นคนที่รับทุกสถานการณ์นะ ก็อันนี้เป็นสิ่งดีของน้อง ให้ทำต่อไป อย่าให้มีเหตุผล เหตุการณ์ หรือว่าอะไรที่มันมาสกัดให้น้องคิดว่าสิ่งที่น้องทำ ที่น้องเป็นอยู่นี่ เป็นการไปสกัดคนอื่น หรือว่าสกัดตัวเอง สกัดสิ่งที่ตัวเองจะปลดปล่อยนะ ทำต่อไป เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ไปทำบนความทุกข์ของคนอื่น แต่เราทำให้ตัวเรามีคุณค่า ทำให้ที่ที่เราไปอยู่มีคุณค่า โชคดีจ้ะ Good luck.
จ้า น้องฝน ในฐานะของพี่ฝน พี่สาวนะคะ ก็พี่เห็นตั้งแต่น้องเข้ามาเลย น้องเป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆ ในหลายด้านเลยแหละ แต่ว่าที่ชัดเจนพี่จะเห็นว่าน้องเป็นคนที่ว่าชอบด้านพิธีกรอะไรเงี้ย ซึ่งตอนที่น้องมาเนี่ย พี่ก็ได้เห็นในส่วนความเก่งของน้อง พี่ก็ได้เหมือนกับว่ารับการถ่ายทอดมา บางสิ่งบางอย่างที่ตอนพี่ก็ได้รู้มากขึ้น เพราะว่าเธอ คือนั่นแหละที่เขาบอกว่าถ้าเราอยู่กับคนเก่ง เราก็จะเก่งตามนะ แต่อาจจะได้ถามถึงน้อง พี่ก็เสียดายน้องเหมือนกัน เพราะว่าน้องมาแค่ 1 ปี มันก็รู้สึกผูกพันเลยนะ แต่ว่าขอให้น้องนะได้ไปเติบโตอยู่ที่กระบี่ลึกนะ ให้โชคดีมากๆ เพราะพี่คิดว่าน้องเป็นคนเก่ง อยู่ที่ไหน เธอก็จะช่วยองค์กรให้โอเค แล้วก็เติบโตได้ยิ่งขึ้นอยู่แล้ว เพราะเธอคือเป็นคนเก่งไงนะ ขอให้น้องโชคดีนะ ในฐานะพี่สาวคนนี้นะ
ก็เพลงตามเลยนะ สวัสดีค่ะ
ก็รู้สึกมันมีหลายความรู้สึกนะคะ ที่เกิดขึ้นกับน้องนะคะ มีทั้งยินดีแล้วก็รู้สึกใจหายนะที่น้องจะต้องไปเร็วอะไรเงี้ยไปก่อนพี่อีกอะไรเงี้ย ทั้งพี่เตรียมใจกันหน้าอะไรเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยพี่อยากฝากไว้อย่างนึงก็คือในความเก่งของน้องอ่ะบางทีเราต้องซ่อนไว้บ้างนะคะ บางทีเราเก่งเรารู้ว่าเก่งคนนู้นชมว่าเก่งคนนี้ชมเก่งบางทีเราบางครั้งเราอาจจะลืมตัวของเราเองบ้างเพราะฉะนั้นจงเตือนตัวเองเสมอเลยนะคะ ความเก่งมันไม่มีที่สิ้นสุดทุกคนแต่ละคนมีความเก่งไม่เหมือนกันพยายามกอบโกยจากแต่ละคนแล้วก็ศึกษาจากพี่ๆจากใครก็ได้ทุกคนเลยอะค่ะจะมีไม่เท่ากันนะแล้วสุดท้ายแล้วก็จะมาจุดที่น้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าพี่เชื่อว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้จากการพัฒนา แล้วก็คงไม่ได้อยู่แค่กระบี่กระบี่ไม่อยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ต้องกลับมาพังงาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้โชคดีนะอะไรอย่างเงี้ยโชคดีนะหน้าที่การงานค่ะ
ก็สำหรับพี่เองนะน้องน้ำฝนเช้าๆเราจะโทรกันหาบ่อยนะคะพี่เองถ้าติดกับเราทำพื้อต่อไปอะเสียงเนี่ยมันไม่มีแล้วนะถึงบางครั้งอะพี่เองอะอาจจะว่าพูดอะไรอะค่ะถ้าว่าไม่ถูกใจน้องนะคะหรือว่าไม่โอเคตรงไหนอะพี่ขอโทษด้วยแต่ว่าที่พี่พูดไปเรื่องนี้ค่ะไม่เคยคิดลายหรือคิดไม่ดีกับน้องนะแต่ว่าอยากบอกน้องอยากช่วยอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับน้องนะน้องเป็นคนเก่งคนเก่งมากเลยน้องรักทุกอย่างน้องเข้ามาใน1 ปีอะงานเอกสารน้องดีมากสำหรับพี่นะดีมากๆค่ะน้องแก้ไขทุกอย่างน้องทำละเอียดมากซึ่งเด็กรุ่นใหม่อะพี่มองว่าบางคนอะเขาอาจจะไม่รับก็ได้แต่สำหรับน้องให้พี่บอกน้องพร้อมที่จะแก้หรือพร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะในการที่น้องไปอยู่ที่นู่นนะคะพี่ก็ขอให้น้องอะได้ทำในสิ่งที่น้องตั้งใจไว้นะคะแล้ววันหนึงกลับมาเป็นข้าราชการมาอีกนะคะยินดีจ้ะ
สำหรับผีนะก็ดีใจที่น้องมาทำงานด้วยแล้วก็มาอยู่ใกล้กัน
แล้วก็ยินดีนะที่น้องได้ตำแหน่งในวันนี้ก็ได้ย้าย
อ้อมอย่าลอง
เดี๋ยวจะลงด้วย
คนอื่น
เดี๋ยวจะ
มากินข้าวห้องพี่อีกนะ
ฝากคนอื่นลองแล้ว
จริงเราอยู่บ้านเดียวกันเพราะหลังคาเดียวกัน
ก็นั่นแหละวันแรกเลยก็พาน้องไปนู่นไปนี่ไปซื้อของไปเตรียมห้องนะทำกับข้าวอะไรให้กินนะก็ดีใจนะแล้วก็ยินดีกับน้อง ที่ได้ย้ายล็อกบานนะมาหาผีบากนะจ้ะ
ค่ะก็ถึงพี่ไก่นะคะก็ใจให้เหมือนกันนะคะ ที่น้องไปก็มาพร้อมกัน ไม่ใช่เลยพอพี่เมย์หรอก นี่หรอกอ้ำกันเลย
ไม่มา
มันไม่ตั้งแต่ที่น้องบอกวันนั้นแล้วก็รู้สึกใจหายแบบมาพร้อมกันน้องน้ำก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เข้ากับใครอยู่กับใครก็ได้ค่ะแต่อยู่ได้กับทุกคนสนิทกับทุกคนนะคะน้องน่ารักจริงๆก็มาพร้อมกันนะคะก็บางทีเรื่องงานในที่ทำงานก็จะไม่คุยกัน แต่ว่าถ้าในแชทเรื่องส่วนตัวเรื่องนี้เรื่องนั้นก็จะคุยกันตลอดนะคะก็ดีใจ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไง เรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน